ครับ สวัสดี FC ลุงหว่างน้องตองทุกคนทุกท่านครับ นะครับ แล้วก็มาอีกแล้ว มาครับ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะครับ ขยี้นะครับ ขยี้มาอีกแล้วนะครับ นะครับ ครับ นี่ก็เราก็มาบอกให้คนปัญญาอ่อนอีกรอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขยี้เนาะ ขยี้มาอีกแล้วนะครับ ขยี้มาอีกแล้วนะครับ นี่ก็ขยี้เก่งนะครับ ขยี้เก่งแท้ๆ เลยนะครับ ก็มาฟังชัดๆ อีกรอบหนึ่งนะครับ มาฟังชัดๆ มาฟังดีๆ นะครับ ขยี้ไม่เลิกไม่ลาเลยนะครับ นะ นี่ก็ให้มาฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ปัญญาอ่อนเนาะ พูดเท่าไหร่บอกเท่าไหร่ก็ยังไม่รู้ภาษาคนอยู่นะครับ เราก็มาพูดอีกรอบนะ มาพูดอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับ นี่ก็ฟังชัดๆ ฟังให้ดีๆ นะครับ ฟังอย่าเพี้ยนกันแล้วกันเด้อเนาะ ก็เคยพูดเคยบอกเคยตอบไปแล้วนะครับ นะ นี่ก็ฟังดีๆ เด้อนะ หูของเจ้านะครับ หูของเจ้าเด้อ ฟังให้ดีนะ เจ้าถามข้อยว่าออกมาพูดทำไมตอนนี้เนาะ ก็เจ้าถามมาแบบนี้เนาะ เจ้าถามข้อยว่าออกมาพูดทำไมตอนนี้นะครับ นี่ก็ผมลุงหว่างอยากจะบอกนะ ลุงหว่างก็อยากจะบอก จะออกมาตอนไหน จะออกมาพูดตอนไหน เวลาไหนนะครับ หรือว่าที่ใดนะ ก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ มันเป็นสิทธิ์ของลุงหว่างนะครับ ก็ลุงหว่างก็ไปเห็นแล้ว เห็นไหมล่ะ ลุงหว่าง <coughs> ไม่มีเวลานะ ลุงหว่างก็ไม่มีเวลา ลุงหว่างทำงานนะ พอลุงหว่างว่างตอนไหน ลุงหว่างก็มาพูดนะ ว่างตอนไหนลุงหว่างก็มาทำนะ มันเป็นเรื่องของข้อยเองนะ เจ้าไม่เกี่ยวเนาะ ข้อยจะพูดตอนไหนเวลาไหน ข้อยก็พูดได้ ไม่ว่าจะตี 1 ตี 2 ตี 3 ก็พูดได้ เจ้ามีปัญหาบ่ ฮะ เจ้ามีปัญหาอะไรกับข้อย ฮะ เจ้ามีอะไร เจ้ามีปัญหาอะไรกับข้อยนักหนา ข้อยว่างตอนไหน ข้อยก็มาเว้า ออกมาพูด ออกมาเว้า ฮะ ตาเจ้าบ่เห็นบ่ ฮะ ตาเจ้าบ่เห็นบ่ว่าข้อยทำงาน ข้อยไม่มีเวลาว่างเหมือนเจ้า ที่จะพูดใส่คนนู้น พูดใส่คนนี้ ฮะ อย่ามาใส่ร้ายข้อยเด้อ ค่อยว่างตอนไหนค่อยก็ออกมาเว้าเนาะ ค่อยออกมาเว้า ว่างตอนไหนค่อยก็ออกมาพูด ตาเจ้าบ่เห็นบ่ ฮะ ค่อยทำงาน เออ ทำงาน ค่อยบ่ว่าง ค่อยไม่เหมือนเจ้านะ เออ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายคนโน้นคนนี้นะ เจ้าอย่ามาใส่ร้ายแม่น้องเด้อ แม่น้องเขาเป็นคนดีนะ เออ ไม่จำเป็นที่ใครจะมายุมาแหย่ค่อย เออ มายุมาแหย่ให้ค่อยพูด ไม่มี แม่น้องเขาก็ไม่เกี่ยว แม่น้องเขาเป็นคนดี ไม่มีวันที่จะมาจูงจมูกค่อยนะ เออ ค่อยบ่ให้ผู้ใดจูงจมูกค่อยดอก แล้วคนอย่างลุงหว่างนะ จะบอกให้นะ ไม่มีวันที่จะให้ใครมาจูงจมูกแน่นอนนะ ฟังให้ชัด ฟังชัดๆ ฟังให้ดีๆ ก็แล้วกันเนาะ เจ้าน่ะพูดถึงค่อย แล้วก็กับลูกค่อย เออ เจ้าหาว่าค่อยเนี่ย เอาของมึนเมาให้ลูกค่อยกิน ให้ลูกค่อยดื่ม ค่อยก็ตอบไปหมดแล้ว ค่อยก็ตอบเจ้าไปหมดแล้ว ค่อยบ่ได้ให้ดื่ม ค่อยก็พูดอยู่ ค่อยก็เว้าอยู่ เออ ลูกของค่อย ค่อยไม่ให้ดื่ม เจ้าก็ยังตามมาขยี้ แถว่า อะไรนะ แถว่าไม่ได้พูดใส่เด็ก เออ เจ้าพูดเต็มปากแท้ๆ ยังว่าไม่ได้พูดใส่เด็ก ทั้งที่เจ้าน่ะพูดเอา พูดเอานะ เออ เจ้าก็พูดอยู่ตลอดเลยนะ ยังไม่จบ ยังไม่สิ้น ค่อยบอกว่าจบ จบ จบก็ให้มันจบ เจ้าก็ยังไม่จบ ปากดีนักนะ ค่อยตอบเจ้าไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เออ เจ้านี่หูดีหรือเปล่า ฮะ หูดีหรือว่าหูไม่ดี หรือว่าหูหนวกตาบอดแล้ว ถ้าหูหนวกตาบอดนี่ไม่น่าจะอิจฉาริษยาคนนะ หูก็ไม่ได้ยิน ตาก็ไม่เห็นแบบนี้ เออ เจ้าพูดมาเนาะ ค่อยตอบไปทุกสิ่งทุกอย่าง ยังมาว่าค่อยเอาของมึนเมาให้ลูกค่อยดื่มอยู่ เจ้าจะขยี้ค่อยไปถึงไหน ฮะ ฮะ ค่อยไม่ได้ให้ดื่ม ค่อยว่าแล้ว ค่อยไม่ได้ให้ลูกค่อยดื่ม เจ้าก็ยังขยี้อยู่ได้ รอเด้อ รอเจ้า รอเวรกรรมจะตามทันพวกเจ้าก็แล้วกัน ฮะ รู้ดีแท้ๆ เรื่องของคนอื่น ให้ร้ายคนนู้น ให้ร้ายคนนู้น ให้ร้ายมั่วทั่วไปหมดเลย ปากคอเลาะร้ายมากนะ พวกเจ้าเนี่ย ปากนะเอาไว้กินข้าวกินน้ำบ้าง ถ้าลุงหว่างไม่พูดเนี่ย โอ้ ลุงหว่างก็เคยพูดไปแล้ว เคยบอกไปแล้วนะ ว่าจบแค่นี้ จบแค่นี้เราไม่ต้องพูดอะไรแล้ว จบก็ให้มันจบ หูหนวกตาบอดแล้วบ่ ฮะ พูดไม่รู้เรื่อง ฟังภาษาคนให้รู้เรื่องหน่อย ค่อยก็ไม่อยากจะเว้าหลายดอกเนาะ แต่ว่าเว้ากับพวกเจ้านะ มันเหมือนกับเว้าใส่อะไรนะ เหมือนกับเว้า เหมือนกับพูดกับคนปัญญาอ่อนน่ะ ไม่รู้เรื่องนะ พวกเจ้านะไม่รู้เรื่อง แถมยังปากอะไรนะ ปากเขาเรียกว่า ปากคอเลาะร้ายน่ะ พูดอวดดี ร้ายคนนู้นให้ร้ายคนนี้ มั่นหน้ามั่นตา โอ้ มั่นหน้ามั่นตาแท้ๆ แหละพวกเจ้านะ พวกเจ้าน่ะใหญ่มาจากไหน ฮะ ค่อยถามแหน่ ใหญ่มาจากไหนพวกเจ้านะ ยังขยี้อยู่ได้เลย ไปหาซื้อยากินบ้างเด้อ ไปหาซื้อยากินบ้างเนาะ ไปหาซื้อยากินบ้างเด้อพวกเจ้านะ ที่จิตอ่อนๆ นะสงสารแน่เด้อเนาะ พวกเจ้าเป็นอะไร หืม ค่อยก็บอกอยู่ว่าค่อยก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้พวกเจ้าเดือดร้อนเลย ฟังชัดๆ แล้วฟังให้เข้าใจด้วยนะ ฟังดีๆ ฟังดีๆ ยังบอกอยู่นะ ว่าให้ฟังดีๆ จบก็คือจบ ไม่ต้องพูดอะไรใส่ร้ายกันแล้ว ใส่ร้ายป้ายสีให้ค่อยกับลูกนี่เสื่อมเสียมากเลยนะ ลูกใครใครก็รัก ค่อยไปใส่ร้ายลูกเจ้าล่ะ เจ้าจะเป็นยังไง ฮะ ฟังดีๆ แล้วทำความเข้าใจกันด้วย ยังออกมาจี้มาขยี้อีก เข้าใจไหม จบก็คือจบ